สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้ก็มีเรื่องราวอัปเดตหลายๆเรื่องครับ ทั้งเรื่องเจลีกที่สุภโชคตอนนี้กำลังฮอตครับ และก็อีกเรื่องนึงก็เป็นเรื่องของทีมชาติไทย ยู สิบเก้า ที่ได้สร้างประวัติศาสตร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากแพ้ทีมชาติลาว สองประตูต่อศูนย์ในศึกชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี โอเค เรามาเริ่มกันที่ข่าวของสุภโชคสารชาติกันก่อนนะครับซึ่งสื่อญี่ปุ่นเองก็จับตาสัปดาห์นี้ครับว่าสุภโชคจะลุ้นลงสนามให้กับคอนซาโดเลซัปโปโรได้หรือเปล่า ทางด้านช่องทีวีดังเมืองฮอกไกโดครับก็ออกมาวิเคราะห์ถึงสุภโชคสารชาติที่น่าจะมีลุ้นลงสนามเป็นเกมแรกในศึกเจลีกเกมเยือนคาชิวะเรโซในวันเสาร์นี้ ซึ่งหลังจากที่สุภโชคย้ายไปร่วมทีมซัปโปโรตั้งแต่ช่วงกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาจนกระทั่งเมื่อไม่กี่วันนี้เองครับสุภโชคก็ทำแอสซิสต์แรกให้กับตัวเองในเกมอุ่นเครื่องพาทีมเอาชนะมหาวิทยาลัยอิวามิซาวะเคียวอิกุ ห้าประตูต่อศูนย์แม่ชื่อมหาลัยนี่พูดยากจริงๆนะครับชื่อมหาลัยของญี่ปุ่น และล่าสุดครับสถานีโทรทัศน์ เอช บี ซี หรือว่า Hokkaido Broadcast ซึ่งเป็นช่องทีวีชื่อดังของเมืองฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่นได้ออกอากาศภาพการแข่งขันในเกมดังกล่าวครับพร้อมกับวิเคราะห์ว่าจากการที่สุภโชคโชว์ผลงานได้ดีมีโอกาสลุ้นมีชื่อเป็นเกมแรกในศึกเจลีกสุดสัปดาห์นี้หลังจากขึ้นทะเบียนเป็นนักเตะในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม และล่าสุดซัปโปโรเองก็ได้โพสต์ภาพโปรโมททีมสวมชุดยูกาตะในเกมที่จะพบกับนาโกย่าแกรมปัสในวันเสาร์ที่ สามสิบ กรกฎาคม โดยภาพโปรโมทนั้นครับเป็นภาพที่เจ้าเช็คสุภโชคสวมชุดยูกาตะเพื่อโปรโมทงานเทศกาลฤดูร้อนซึ่งยังไม่ลงนัดแรกด้วยแต่โปรโมทไปแล้วนะครับสำหรับฮอกไกโดคอนซาโดเลซัปโปโรและในเกมที่ซัปโปโรจะพบกับนาโกย่าแกรมปัสก็ได้มีกิจกรรมให้แฟนๆได้ร่วมสนุกกันนะครับโดยแฟนบอลสองร้อยคนแรกที่เข้าร่วมงานจะได้รับอุจิวะหรือว่าเป็นพัดแบบกระดาษเป็นของที่ระลึกส่วนสองร้อยคนแรกที่สวมชุดยูกาตะจินเบและฮัปปี้ จะได้รับอุจิวะเช่นกันนะครับก็คือเป็นพัดลมแมนนวลนะครับเป็นพัดที่ใช้มือพัดเอาเป็นกิจกรรมในเกมที่ซัปโปโรจะพบกับนาโกย่าแกรมปัสนะครับซึ่งจะแข่งขันกันในวันที่สามสิบกรกฎาคมอีกครึ่งเดือนครับ แต่ว่านัดใกล้ที่จะถึงนี้ในวันที่สิบหกกรกฎาคมซัปโปโรจะพบกับคาชิวะเรโซซึ่งเกมนี้หลายๆสื่อของญี่ปุ่นก็คาดว่าสุภโชคน่าจะได้ลงสนามนะครับในนัดที่จะถึงนี้คือวันที่สิบหกกรกฎาคมดวลกับคาชิวะเรโซ ส่วนสถานการณ์ของซัปโปโรตอนนี้ไม่ค่อยสู้ดีนักครับเพราะว่าสามเกมหลังสุดไม่ชนะใครเลยแถมเจ็ดเกมหลังสุดชนะแค่เกมเดียวทำให้อันดับหล่นไปอยู่ที่สิบสี่ของตารางมีอยู่ยี่สิบสี่แต้มจากยี่สิบเอ็ดนัด นำห่างโซนตกชั้นอยู่เพียงสี่คะแนนเท่านั้นซึ่งก็เป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากของซัปโปโรเลยครับและก็ต้องรอดูกันครับว่าสุภโชคจะยกระดับซัปโปโรได้มากน้อยแค่ไหนตอนนี้แต้มห่างโซนตกชั้นเพียงแค่สี่คะแนนเท่านั้นนะครับก็รอดูกันครับในวันที่สิบหกกรกฎาคมซัปโปโรจะพบกับเรโซสุภโชคน่าจะได้ลงสนามเหมือนกันนะครับ เอาละครับมาต่อกันที่เรื่องต่อมาครับก็เป็นเรื่องของทีมชาติไทย ยู สิบเก้า ที่ได้จารึกประวัติศาสตร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหลังจากที่แพ้ลาว สองศูนย์ และซันบาดอร์บาเลโลกาเซียก็กลายเป็นกุนซือทีมชาติไทย ยู สิบเก้า คนแรกที่พาทีมแพ้ลาว สองศูนย์ ในศึกชิงแชมป์อาเซียนในรอบรองชนะเลิศเมื่อวานที่ผ่านมาซึ่งไทย ยู สิบเก้า เคยพบกับลาวในรายการนี้ ห้า นัด ปรากฏว่าเป็นฝ่ายเอาชนะรวดนะครับแต่ล่าสุดก็พลิกล็อกครับแพ้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ภายใต้การคุมทัพของซันบาดอร์บาเลโลกาเซียและทำให้ไทยต้องเข้าไปเล่นในรอบชิงชนะเลิศอันดับสามกับเวียดนามเวียดนามเองก็ตกรอบนะครับแพ้มาเลเซีย สามศูนย์ ซึ่งมันเป็นอะไรที่เหมาะเจาะเลยครับไทยพบกับเวียดนามเหมือนเดิมอีกแล้วซึ่งจะพบกันในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมหรือว่าวันพรุ่งนี้นี่เองนะครับ ส่วนลาวก็จะชิงกับมาเลเซียในรอบชิงชนะเลิศในวันพรุ่งนี้เหมือนกัน เอาละครับเรามาดูสถิติของทีมชาติไทย ยู สิบเก้า ที่พบกับทีมชาติลาวก่อนหน้านี้ในศึกชิงแชมป์อาเซียนในปี สองพันสาม ครับไทยสามารถเอาชนะลาวไปได้ สามศูนย์ ในรอบแบ่งกลุ่มปี สองพันสิบห้า ไทยก็เอาชนะลาวได้อีกในรอบแบ่งกลุ่ม สองหนึ่ง ปี สองพันสิบหก ไทยก็ยังเอาชนะลาวได้อีกครับ สองหนึ่ง ส่วนปี สองพันสิบเจ็ด ก็ยังเป็นไทยครับที่เอาชนะลาวได้ สองประตูต่อหนึ่ง และปี สองพันสิบแปด ปีนี้ก็ยิงเยอะหน่อยครับเอาชนะไป สามประตูต่อศูนย์ และเป็นการชนะในรอบแบ่งกลุ่มทั้งหมดเลยนะครับถ้าดูจากสถิติไทยดีกว่าแน่นอนครับแต่นัดนี้ประวัติศาสตร์ก็โดนทำลายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และเป็นลาวเองที่สร้างประวัติศาสตร์จากการที่ชนะไทยครั้งนี้ทำให้สมาคมฟุตบอลลาวครับประกาศมอบเงินโบนัสให้กับนักเตะจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านกีบ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ สามแสนหกหมื่น บาท สมาคมฟุตบอลลาวก็ประกาศอัดฉีดให้กับทีมไปแล้ว สี่ร้อย ล้านกีบทำให้ยอดรวมสะสมทั้งหมดของทีมเยาวชน ยู สิบเก้า ของลาวอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ ล้านกีบเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งล้านสามแสน บาทก็น่าอัดฉีดอยู่เลยครับสำหรับผลงานของเยาวชน ยู สิบเก้า ของลาวก่อนจะเข้าชิงก็ชนะมาทุกนัดครับชนะตีมอร์ สองศูนย์ ชนะกัมพูชา สองหนึ่ง ชนะสิงคโปร์ สามหนึ่ง ชนะมาเลเซีย หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะไทย สองศูนย์ ถือว่าลาวมาปีนี้ฟอร์มดีมากๆครับ มีสิทธิ์ไปถึงแชมป์ได้เลยที่จะพบกับมาเลเซียเพราะว่าแข่งเพราะว่าแข่งกันในรอบแบ่งกลุ่มลาวก็สามารถเอาชนะมาเลเซียไปได้ หนึ่งศูนย์ นะครับถ้าลาวสามารถคว้าแชมป์ได้น่าจะเป็นประวัติศาสตร์ที่ดีเลย สำหรับทีมชาติลาว ยู สิบเก้า นะครับ ก็รอดูนัดชิงกันในวันพรุ่งนี้ครับส่วนไทยจะเจอกับเวียดนามในวันพรุ่งนี้เหมือนกันเวลา สิบห้านาฬิกาทำยังไงก็ได้ขอให้ชนะเวียดนามได้ก็พอนะครับถ้าไม่ชนะนี่โดนล้อแน่นอนครับแฟนบอลไทย เอาละครับส่วนคลิปนี้ครับแอดก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตข่าวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจแอดด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ